เอาละครับมาฟังเรื่องราวของการเกษตรเฮาอู้ไว้นะครับ มันมียาฆ่าแมลงที่เราเคยเล่าให้ฟังว่ายาฆ่าแมลงเนี่ยบดีพ่นเมื่อบ่หันตัว แต่มียากลุ่มยาฆ่าแมลงแห่งกลุ่มหนึ่งที่ สามารถพ่นเมื่อบ่หันตัวได้นะครับ นั่นก็คือเชื้อไรเพลี้ยไฟลายแดงเพลี้ยไฟลายแดงส่วนใหญ่จะระบาดในช่วงอากาศร้อนจัด อุณหภูมิเกินสามสิบห้าขึ้นไปจะระบาดคือเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ จะเข้าหาผลไม้นะครับบอกว่าจะเป็นเงาะบอกว่าจะเป็นลำไยบอกว่าจะเป็นทุเรียนเนี่ยนะครับ ในช่วงตั้งแต่หน่วยนิ้วหัวไม่ขีดไฟคือละดอกปุ๊บก็จะเริ่มทำลายเข้าทำลายที่เปลือก ประเด็นนี้ชัดเลยมันจะเข้าถ้าเราจะส่องพอหันมันต้องใช้กล้องแว่นขยาย ที่เป็นวงนั่นนะครับที่เป็นการกำต้องเอาไปส่อเข้าที่หน่วยและแยงพอ ถ้าหันคาบเหมือนน้ำหมากแดงๆนะครับแม่นเลยครับ เพลี้ยไฟลายแดงระบาดแต่ว่า คงจะมีไผไปส่องพอ กู้หน่วยกู้ต้น เพราะฉะนั้นยาในกลุ่มของเพลี้ยไฟลายแดงนี่พี่น้องเกษตรกรพ่นกันได้นะครับพ่นพ่นเลยเนาะนะครับอุ้ยง่ายคือพ่นเลย ถ้าจะเอาอยู่กับสองเตื้อ เอาสักตอนฮ้อนนี่เตื้อนึงกันแล้วสักประมาณสักแหมสักเดือนหนึ่งเอาแหมเตื้อหนึ่งนะครับ ตอนหน่วยที่มันจะเต้า เต้าบอกแขวงนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเวลาแผลมันถ้ามันเข้าทำลายแล้วมันระบาดเร็วนะครับมันไปตัวลมยิ่งฮ้อนยิ่งแพร่ติ๊กๆครับ ถ้ามันไปเกาะอยู่กุ้นหน่วยแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับตอนเวลามันขยายหน่วยมาเต้าลูกแก้วมันจะแตกครับ มันใหญ่จะแตกอย่างเงี้ยพอแตกแล้วปุ๊บ พอมันแตกมันเริ่มแตกตอนหน่วยใหญ่นะครับมันจะเริ่มส่งน้ำหวานไปยั่วยวนไฟท็อปที่ฝังตัวอยู่ในดินไอ้ตัวนี้ลุยต่อครับ ไฟทอปเทอร่าก็กระชูดเลย จะกลายเป็นไอ้เพลี้ยไฟเป็นสาเหตุของการทำให้แตกทำให้เป็นนะครับแล้วไอ้ไฟท็อปก็จะเข้าระบาด ต่อกินน้ำหวานและลามไปทั้งสวนดำเป็นปุ๊กเป็นปุ๊ก นี่คืออันตรายที่จะต่อเนื่องกันนะครับถ้าจำบ่ผิดคือ เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเกษตรกร นะเมืองบะตันนะครับอากาศฮ้อนในช่วงปีหกสองนะครับต้นต้นปีเดือนมีนาฮ้อนนะครับแล้ว เกษตรกรบ่ได้ฉีดยาในกลุ่มเพลี้ยไฟไรแดงต้นหน่วยน้อยนะครับปรากฏว่ามันเป็นอันนี้ที่อำเภอฮอดเจอนะครับ เดือนมิถุนาก็จะเก็บขาย ลอมปอมมาครับ แตกนะครับเปิ้นมา ลำไยนี่กล้าเป็นแม่ล้านนะครับขายได้เหียสองแสนอย่างเงี้ยนะครับหายไปนักสตางค์ อันนี้ฝากเกษตรกรตัวนะครับ สำหรับเพลี้ยไฟไรแดงยาที่แนะนำก็ยาในกลุ่มของโพพาไกตัวนี้ที่ที่ใช้ได้ดีพอสมควรนะครับหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรในบางยี่ห้อนะดูฉลากดีๆกันแล้วกันเนอะนะครับฉีดเลยหนึ่งครั้ง หลังปีใหม่เมืองแหมสัก ประมาณสักเดือนพฤษภาต้นๆแหมสักครั้ง ตอนที่หน่วยมันจะเริ่มเปลี่ยนขนาดนะครับ ฉีดสองเตื้อเอาให้อยู่เด้อ สำหรับเพลี้ยไฟไรแดงนะครับฟังเรื่องราวอันใดที่บอกเข้าใจเออนะผมบุญชัยครับศูนย์ แปด แปด สอง หก หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง หก หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้าครับ